วันนี้จะมา พลิกปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนี่เราหมัก พอดอหนึ่งได้ประมาณ สองเดือนกว่าหรือสามเดือนแล้วน่ะ พอถึงเวลาพลิกแล้วนะครับ เราจะพลิกสักครั้งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ พลิกสักครั้งหนึ่งสัก ทิ้งระยะประมาณเดือนกว่าๆก็เขาก็เป็นแล้วเพราะเรามีผ้าคลุมนะครับ เป็นเร็วนะครับ ก็มีอุปกรณ์ก็มีพลั่วนะครับ มีจอบมีถุงมือ อ่าเราจะพลิกดินนะครับเอ่อพลิกปุ๋ยนะครับวันนี้ ก็จะได้เป็นเร็วนะครับ เกือบจะเป็นแล้ว พลิกปุ๋ยนะครับที่เราได้ได้หมักไว้นะครับ ทีนี้เราจะมาพลิกทีนี้เรามาตรวจดูว่าปุ๋ยของเรากองปุ๋ยหมักของเราน่ะมันแห้ง เราก็เลยจะมาเติมน้ำให้เขาเปียกให้ให้ไม่ให้ชุ่มอ่ะให้ชุ่มนะครับ ไม่ให้แฉะนะครับ เอาแค่ชุ่มนะครับ มันแห้งมากเกินไปมันย่อยสลายช้านะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาลมาช่วยอีกนะครับ เพราะครั้งนั้นนะน้ำตาลน้ำกากน้ำตาลหมด ก็เลย ไม่พอนะครับ อันนี้เราก็เลยซื้อมาเพิ่มนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ละลายกากน้ำตาลก่อนนะครับเนี่ย ละลายกากน้ำตาล เราไปจะลดกองปุ๋ยอีกนะครับ เพราะว่างวดงวดที่แล้วเนี่ย กากน้ำตาลเราไม่พอนะครับ แต่เราก็ทำไปเลยทีนี้เรารอบนี้ปุ๋ยมันแห้งเกิน เราก็จะมาลดใหม่นะครับ เราจะเร่งกระบวนการย่อยสลายให้เร็วที่สุดนะครับ อ่า ทีนี้ถังต่อไปแล้วก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ลายมันละลายเอาเทไว้ก่อนเลยนะครับรอเพราะมันไหลออกช้ามาก ทีนี้เราก็จะลดเลยครับ ตอนนี้เราก็ลดลดกากน้ำตาลอีกนะครับ เราก็จะลดกากน้ำตาลอีก อ่า เราก็จะลดอีกนะครับ อ่าก็ลดตอนสุดท้ายก็ลดอีกนะครับ